โอเคครับ หลังจากที่ลงไปนะครับบูธ Suzuki ที่ผมว่าคือ L7 ไม่ใช่นะครับ จริงๆเป็น L8 แล้วนะครับผม คือรหัส L เนี่ยจะเรียงตามปีคศนะครับ ปีนี้เป็น 2018 ก็คือเป็นรหัส L8 นะครับผม มาพร้อมกับสีใหม่ครับไอ้นี้เป็นตัว R นะครับผม ตัว R สังเกตง่ายๆ จะมีไฟนะครับ
ตัวอักษรตัวสุดท้ายในภาษา
จะมีไฟริ้วตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นโช้คจะเป็น sub tank นะครับผม ผมพยายามถือกล้องให้นิ่งที่สุดแล้วนะ
อย่างประณีตตามหลัก
เป็น L8 มาแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ L8 ก็คือยังมีตัวธรรมดากับตัว R นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูตัวธรรมดา
Z900 RS และ Z900
อันนี้คือตัวธรรมดานะครับ
รถจักรยานยนต์ Rear Naked ขนาด 900 ซีซี 4 สูบเรียง
ตัวธรรมดาดูง่ายๆ จะไม่มีไฟริ้วตรงนี้นะครับ ก็โช้คจะเป็นโช้คธรรมดานะครับผม ตัว R นะครับ แต่ว่าหน้าปัดด้วย หน้าปัดจะเป็นจอขาวดำนะครับผม
กำลังมหาศาล
โอเค
สมกับเป็น Real
ก็ตัวนี้ก็เป็นฮายานะครับผม
อย่างแท้จริง และอีกหนึ่งรุ่นไฮไลท์ Z900 ABS
ฮายาบุสะนะครับ
ความสนุกเร้าใจในการขับขี่ อัตราการตอบสนองที่ราบ
โอเค เดี๋ยวผมมาไปดูราคาตัว R ก่อน
เช่นเดียวกับคาวาซากิ 4 สูบเรียง
ที่ผมจำได้นะตัวถ้าเป็นตัว L7 อะราคามันจะต่างตัว R กับตัวธรรมดาจะต่างกัน 100,000 นะครับผมนะตัวราคาดีกว่า อันนี้ก็เป็นสีใหม่นะครับ สีขาว ดูแปลกๆไปนะแต่ดูสวยอีกแบบนะครับ
ยินดีต้อนรับ
สีขาวนะครับ
ขับขี่สู่โลก W โลกแห่งมนต์เสน่ห์ที่เต็มไปด้วย
ราคาเดี๋ยวผมวนมาดูอีกทีแล้วกันนะครับ <coughs> พอดีมีลูกค้าเขาไว้นี่อยู่นะครับ ดูนี่ดีกว่ารถระดับ MotoGP นะครับผม
W8
คันนี้ประเมินค่าคร่าวๆก็คือ 30 ล้านนะครับ แต่ละค่ายประเมินค่าเข้านี่คือ 30 ล้านนะครับผม แต่นี่คงเป็นรถ prototype แหละนะครับ
รวมถึงโมเดลใหม่
คงทำรายละเอียดมาให้เหมือนครับ เบอร์ 42 เป็นอเล็กลินนะครับผม นักแข่ง Suzuki นะครับ
ความคลาสสิก
ดู
รุ่นเครื่องยนต์ 250 ซีซี และ 175 ซีซี
รถระดับ MotoGP นะครับ ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับผม
ซึ่งมนต์เสน่ห์แห่งสไตล์
รู้สึกโฉมใหม่จะเป็นโฉมหน้าปลาดุกนะ อันนี้เป็นโฉมเก่านะครับผม
ตัวของตระกูล W อย่างแท้จริง
นี่ครับ
สายพันธุ์แห่งตระกูลเบอร์
การ์ดเบรกเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็คลัตช์นี้ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นคลัตช์แห้งนะ
มาร่วมเดินทางครั้งใหม่กับคาวาซากิ Versys 1000
ผมพยายามยื่นให้เห็นมากที่สุดแล้ว เดี๋ยวยื่นมานี้จะไปแตะรถเขาล้มนะฮะ
รถจักรยานยนต์
ก็อธิบายให้ฟังแล้วกันครับ subframe หลังมันเป็นคาร์บอนล้วนนะครับผม
กำลัง
ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวผมใกล้ๆ
การขับขี่ท่องเที่ยว
น่าจะเห็นได้แค่นี้แหละครับ พอใกล้ไปนี้เดี๋ยวมันจะชนนะครับผม
ความสะดวกสบาย
ก็ subframe หลังเป็นคาร์บอนนะครับผม เปเอาง่ายๆคือเปหลังส่วนเนี้ยคาร์บอนล้วนนะครับผม
อย่างแน่นอน
แล้วก็
สำหรับ
ram air ข้างหน้านี่ครับ
จักรยานยนต์สไตล์
เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับผม
ที่สร้างขึ้นมา ให้มีสมรรถนะย้อน
แล้วก็กันสะบัด
ถนน
หลายคนงงว่ากันสะบัดของรถ MotoGP อยู่ตรงไหนใช่ไหมครับนี่ครับ
และสะดวกยิ่งกว่าด้วยสอง
อยู่ฝั่งนี้นะครับผม
คือ
ก็
300 City
โห
ตอบโจทย์การ
แผงคอหมอบมากครับ
ด้วยความคล่องตัว
ชิดกับตัวเรือนไมล์มากเลยอันนี้ผมยื่นไปถ่ายได้แค่นี้เดี๋ยวผมยื่นไปดู
ที่มาพร้อมอุปกรณ์ต่างๆอย่างครบครัน เพื่อการเดินทางอย่างเต็มที่
โอเคครับประมาณนี้
adventure อย่างแท้จริง และนี่คือที่
ก็เดี๋ยวผมไปดูราคาตัว L8 นะครับ L8 ตัว R นะครับ
มาเปิดประสบการณ์และเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทางคาวาซากิได้
ตัว R ราคาจะอยู่ที่ 809,000 นะครับผม
โปรดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเจ้าหน้าที่
เนี่ยผมว่าชอบสีตัวเนี้ยเป็นสีตัวแข่ง MotoGP เลยสวยมากนะครับผม เสียบกุญแจไว้ด้วยเปิดได้ไหมเนี่ย จุ๊บ นี่ครับจอเป็นจอสีนะครับ อันนี้ผมไปซนเปิดเขาเล่นแล้ว ค่อนข้างสวยผมปิดกันดีกว่า ลองเปิดอีกทีนะ โอเคครับประมาณนี้ประมาณนี้ ค่อนข้างสวยนะ ผมพามาหลายคนอาจจะดูคลิปที่แล้วแบบเอ้ยผมแพนกล้องเร็วไปดูไม่รู้เรื่องดูปวดหัวมาดูคลิปนี้ก็ได้ครับ ป่ะเดี๋ยวพาไปดูทั้งบูธใหม่นะครับ ทางนู้นก็เป็นฝั่ง naked นะเดี๋ยวพาไปดูไปเดี๋ยวโอ้ยลิ้นพันกัน ผมพยายามถือให้นิ่งที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูตัว750นี่ครับ S 750ครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมสวยนะครับ นี่เป็น SV 650เป็นสูบ เดี๋ยวนะ มันเป็นนอนหรือเป็น L วะ ผมไปดู อ๋อนี่ครับ ไม่เชิง L ทีเดียวนะเป็น V นะผม องศาจะคล้ายๆเครื่องของดูคาตินะครับ650 cc นะครับผม แต่ผมว่าคนอาจจะไปเล่นตัวนั้นมากกว่า750นะครับ4สูบนะครับผม แต่ราคาตัวนี้อยู่ 290,000 เองนะครับ ตัว650อยู่ 290,000 นะครับผมส่วนตัวนั้น750นะครับ7ครึ่ง อยู่ประมาณ3ถ้าผมจะไม่ผิดคือ3ปลายๆนะครับผม โอเคประมาณนี้ นี่ก็คือตัวพันนะครับ นี่ก็เป็น S 1000 F เป็นทัวริงนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับบูธไทอัมกับ ซูนะครับผม เดี๋ยวว่าไปดูฝั่งรถเล็กกันบ้างนะครับ นี่ก็เป็น150นะครับผมเป็นทั้ง naked และสปอร์ตนะครับ ตูดตัวสปอร์ตคล้ายๆตัวพันเลยนะครับผมทรงเดียวกันเลย ก็ตรงนี้เป็น touring นะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งรถเล็กรถใช้งานนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ2บูธประมาณนี้ครับผมบูธ ไทอัมและซูนะครับ เดี๋ยว ไปดูคลิปถัดไปนะครับผม ผมจะลงบูธอะไรนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับผมโอเค ใครดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไปละเจอกันอีกบูธนะครับผม